สวัสดีครับ พบกับ INSEE Insight นะครับ ทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของพวกเราครอบครัว INSEE นะฮะเราจะนำเสนอกับท่านที่นี่นะครับ
ครับ
วันนี้ก็อาจจะต้องเรียกว่าเป็นเป็นภาคต่อนะฮะของเรื่องราวที่คุณธินภัทรสุดเสงี่ยม
ครับ
ซึ่งเป็น Value Added Solution Manager ของ INSEE Concrete นะครับมาปูพื้นไว้ก่อนเป็นเบื้องต้นและนั่นก็คือเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย
ครับผม ครับ
หรือว่า safety culture นะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องเรื่องใหญ่ของพวกเราที่ INSEE Concrete เลยนะฮะเรา
ครับผม
มีความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะต้องทำเรื่องนี้เนี่ยให้ให้เกิดขึ้นนะฮะจนกระทั่งเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมนะที่ทุกคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยนะครับจะหายใจเข้าออกเป็นเรื่องของความปลอดภัย
ใช่ครับ ครับ
นะฮะไม่ใช่แค่ ปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทที่มีอยู่เท่านั้นนะครับแต่ว่าดูแลใส่ใจซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ
นะฮะขนาดนั้นเลยนะครับช่วยกันนะตักเตือนกันนะครับแคร์กันและกันอันนี้แหละคือสิ่งที่เป็นเป็นความตั้งใจของพวกเราเลยนะครับงั้นวันนี้ก็ท่านก็จะเห็นคุณธินภัทรมาในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนะอันนี้ก็คือหลังจากที่ไปช่วยโบกรถ <laughs> นะฮะที่สี่แยกนะฮะแล้วก็เลยเข้ามานะเพราะนี่เหมือน
<laughs> ครับ <laughs>
<laughs> ไม่หรอกครับอันนี้คือคือชุดนะฮะซึ่งเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรฮะเป็นชุดที่ใส่ตรวจ
ครับ ใช่ครับ มันเป็นเรื่องของความปลอดภัย
ดูแลตรวจตราความปลอดภัย
ครับ
นะฮะ ก็มีทั้งเสื้อกั๊กนะซึ่งสีนี่สดใสเลย
ครับ
มองเห็นแต่ไกลแล้วก็สะท้อนแสงด้วย
สะท้อนแสงครับ
ใช่ไหมครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องมีหมวก
มีหมวกนะครับ
นะครับมีหมวกเนี่ยที่ที่ที่สวมนะครับนะเนี่ยสวมอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดึงออกมานะฮะมีอะไรกันฮะนี่อันนี้อะไรเนี่ย
ครับ อ่า อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้คือผมต้องการจะโชว์ว่าเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
ฮะ ครับ ฮะ
อยู่ในหัวใจของทุกๆคนนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งบัตรประจำตัวพนักงานนะครับ
โอ้ หลังบัตรเลยเหรอ
เรายังมีหลังบัตรเลยนะครับ เราจะต้องมีเรื่องของ
โอ้
Cardinal Rule
หยุดหยุดสักนิด
นะฮะ ครับ
คิดถึงอะไรเนี่ย
อ่า เป็นเรื่อง
ฮะ
เป็นเรื่องที่
ฮะ
อ่า ถ้าทุกคนมองเป็นเรื่องเหมือนอย่างน้อยนะครับ
ฮะ
เราต้องมีสะกิดใจเรานะครับว่า
ฮะ ฮะ
ความปลอดภัยจริงๆเนี่ยที่มันต้องเกิดจากหัวใจเราเนี่ย
ครับ
มันจะต้องอยู่ในห้าข้อนี้นะครับ
โอ้โห ท่านดูเนี่ยห้ากฎของความปลอดภัยนะฮะ ทั้งกฎระเบียบความปลอดภัยอุปกรณ์ที่จะคุ้มครองความปลอดภัยของแต่ละท่านเองขั้นตอนในการที่จะทำนะฮะ
ครับ
โอ้ เรื่องของ
การ
การปลอดจากอะไรนะ
แอลกอฮอล์ครับ
แอลกอฮอล์ยาเสพติดไปจนกระทั่งถึงการที่ต้องมีรายงาน
ครับ รายงานนะครับไม่มองว่าเป็นเรื่องที่แม้กระทั่งโดนมีดบาดนะครับก็ต้องรายงานนะครับ
ครับครับ อือหือ
ครับอันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องปฏิบัติ
นี่นะฮะ ครับ
นะครับ
แล้วแล้วก็อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งประทานโทษนะครับขออนุญาตท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับเอ่อที่ที่เท้านะฮะเอ่อนี่ก็ไม่ใช่รองเท้าแบบที่ใส่ไปไหนมาไหนธรรมดา
ครับ ใช่ครับ
นะครับขออนุญาตท่านผู้ชมเอ่อให้กล้องจับที่พื้นนิดหนึ่งครับผม อันนี้เป็นรองเท้าพิเศษเหรอ
รองเท้านี้เรียกว่า safety shoe นะครับ safety shoe นี้เวลาเราเข้าไปสังเกตการณ์นะครับเราจะต้องใส่เพื่อเป็นการป้องกันนะครับเป็นการเป็นการป้องกัน
ครับผม ฮะ ครับ ครับ ฮะ
ไม่ให้เกิดอันตรายที่เท้านะครับก็คือตะปูนะครับหรือของมีคมนะครับ
ฮะ อันนี้อันนี้ไม่มีทางที่จะทำระคายเคืองได้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าบริเวณนี้นะครับจะเป็นโลหะข้างในนะครับเราเรียกว่า
ฮะ ฮะ ครับ
safety shoe
โอ้โห
นะครับบริเวณด้านข้างนะครับหุ้มข้อนะครับจะป้องกันไม่ให้เราได้รับบาดเจ็บนะครับจากของมีคมที่จะมาทำทำร้ายเราได้ในบริเวณด้านข้างนะครับ
ฮะฮะ ครับ ครับ โอ้โห ฮะ ครับ ครับนี่
ครับ
นี่นี่นะฮะเพราะฉะนั้น
อันนี้อาจจะดูใหม่นะครับแต่จริงๆรองเท้าประจำของผมเนี่ยสีขาวเลยครับ
ฮะ ฮะ
เพราะเวลาไปสังเกตการณ์เนี่ยเราไปสังเกตการณ์ทุกเดือนนะครับเป็นสิ่ง
มันจะเก่ามากใช่ไหม
จะเก่ามากครับ
คือคือสีเริ่มต้นมาเนี่ยมันดำแต่ตอนนี้นี่มันถลอกซะจน
ใช่ครับ ใช่ครับท่านผู้ชมเองนะครับจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นท่านทำประกอบการนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนนะครับถ้าท่านเห็นนะครับว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายท่านสามารถให้ทีมงานของท่านใช้รองเท้าเช่นนี้ได้เหมือนกัน
อ่าฮะ ครับ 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 อืมครับ
นะครับ
ฮะ
ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงมากแต่ท่านสามารถโปรเทคและก็ทำให้ทีมงานของท่านเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บแล้วไม่ต้องหยุดงาน
ครับ อ่า อืม ครับแล้วอะไรนี่คืออะไรฮะ
นะครับ อันนี้ก็คือ
นี่
นอกเหนือจากที่เห็นนะครับเราจะเรียกว่าอุปกรณ์นะครับเขาเรียกว่า
นี่ฮะ ครับ
personal protective นะครับ equipment เรายังมีอุปกรณ์ที่ให้กับรถพนักงานทุกท่านนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
ขับขี่อย่างปลอดภัยแล้วทางบริษัทเองจัดเตรียมอุปกรณ์นะครับว่าถ้ารถเกิดเสียนะครับยางแตกเราจะใช้อุปกรณ์นี้วางเพื่อให้
ฮะ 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 ฮะ
รถที่วิ่งผ่านไปผ่านมารู้นะครับว่ามีรถเกิดอุบัติเหตุบริเวณนี้จะได้ไม่ทำให้เกิดเหมือนกรณีคุณคริสนะครับ
อืม อ่าฮะฮะ
ที่ไปเปลี่ยนยางนะครับได้รับ
ไปช่วยไปช่วยด้วยซ้ำไปไปช่วยคนเจ็บแล้วก็โดนรถวิ่งสวนมาชน
ไปช่วยนะครับ ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้คือสิ่งที่เราตระหนักนะครับ
นะฮะ ครับผม
ซึ่งมันเป็นเหมือนกับ
ฮะ
เรื่องขำขันเล็กๆนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของชีวิตเลยนะครับ
ครับ นี่ฮะมีมีอันนี้อยู่ด้วยเลยเนี่ยนะครับโอ้โหนี่คือครบวันนี้มาครบชุดเลย
ครับ ครับผม
นะครับนะฮะก็เนี่ยครับวันนี้เอ่อก็พอจะเดาทางได้เลยว่าเรื่องที่คุณธินภัทรจะคุยและนำเสนอกับพวกเรานะฮะ ว่าด้วยเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรม
กิจกรรม
กิจกรรมนะ
นะครับเป็นกิจกรรมที่นำไปสู่วัฒนธรรมความปลอดภัย
ฮะ ครับผม นะฮะ
นะครับ
อ่ะดูสไลด์เลยแล้วกันนะครับนี่คือเรื่องที่จะคุยครับ
ครับ
เอส โอ ที ครับมันคืออะไรครับ
ครับ Safety Observation Tour นะครับก็คือเหมือนภาษาไทยที่เราพูดกันเมื่อกี้นะครับก็คือการสังเกตการความปลอดภัย
นั่น ครับ ครับ
นะครับทำไมเราถึงต้องมีตัวหนังสือสีเขียวและสีแดง
ครับ
นะครับการสังเกตการเนี่ยมันเป็นทั้งบวกทั้งลบนะครับ
ครับ
เวลาแต่ละท่านเนี่ยเข้าไปสังเกตการใครเนี่ยคนก็จะรู้สึกว่าเหมือนถูกจับผิด
อืม ครับ
นะครับ อันนี้เป็นหลักจิตวิทยานะครับว่าจิตวิทยาที่ทุกคนเนี่ยจะได้รู้สึกว่าเป็นมิตรและอยากจะให้ความร่วมมือ
อืม
คือต้องรู้สึกที่ดี
ฮะ
นะครับ แต่เราต้องมีวิธีการนะครับอย่างเช่นสีเขียวที่เห็นนะครับว่า
ฮะ ครับ
ถ้าเราเห็นคนที่เขาทำดีนะครับเรื่องความปลอดภัยเราต้องชม
ฮะ ครับ
นะครับเขาจะมีความรู้สึกภูมิใจ และเขาก็อยากจะปฏิบัติต่อ
ฮะ ครับ
นะครับ
ฮะ
ส่วนที่เป็นสีแดงแปลว่าถ้าเราไปเจอบางท่านนะครับ
เที่ยวสีแดงครับครับ
ที่ในระหว่างนั้นเขา
ฮะ
ทำไม่ถูกต้อง
ประมาทไปหน่อย
ประมาทไปหน่อยนะครับ
อ่าอ่าละเลยไปนิดอ่าครับ
ยกตัวอย่าง ใช่ครับเช่นเขากำลัง
อืม
ซ่อมนะครับบริเวณทางเดินนะครับแล้วเผอิญเขาลุกไปหยิบของ
อืม ครับ
แล้วเขาวางอุปกรณ์ไว้ที่พื้น
ในการซ่อมเนี่ยไว้ที่พื้น
นั่นนะครับ แล้วเราไปตรวจสังเกตเห็นพอดี
อ่า ครับ
เราคงไม่ไปถึงดุเขา
อ่า
ทำไมคุณวางไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าผู้ที่ปฏิบัติเนี่ยจะรู้สึกเสียกำลังใจ
อ่าครับ อ่า
แล้วรู้สึกเสียหน้า
ครับ
นะครับ การไปแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะทำให้เขาปกปิดสิ่งที่เขาทำ
ฮะ อืม อืม
เราต้องเราต้องเราต้องเฉยๆนะครับ
ฮะ
แล้วเราต้องใช้จิตวิทยาในการที่จะนั่งคุย
ฮะ ฮะ อืม
แล้วก็ตักเตือนซึ่งรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นอีกสไลด์หนึ่งนะครับ
ครับ
แต่นี้ผมอยากให้ผู้ชมเนี่ยติดตามไปก่อนว่ามันเป็นหลักจิตวิทยานะครับ
อ๋อครับผม ครับ ได้ได้ครับนะฮะ
ว่าทำดีต้องชม
ครับ
นะ
ฮะ
ทำผิดเนี่ยอย่าเพิ่งดุเดี๋ยวเรามาดูว่าจะทำกันยังไง
ฮะ อ่าโอเคครับดูต่อต่อไปเลยนะครับนี่ครับฮะ
ครับ นะมาแล้วครับ
ฮะ
เห็นไหมครับ
ฮะ
ว่าเราบอกว่าเราพิจารณานะครับเวลาไปสังเกตการนะครับ
ฮะ
ขั้นตอนนะครับ
ครับ ฮะ
ถ้าเราเห็นผู้ปฏิบัติปฏิบัติอย่างถูกต้องนะครับ
ครับ
ปฏิบัติปลอดภัยแล้วเราก็ชม
ครับผม
นะครับ แต่ที่เห็นเป็นรายงานนะครับ
ฮะ
รายงานเล็กๆนะครับ
ฮะ อ่า ฝั่งซ้ายก่อนท่านดูฝั่งสีเขียวก่อนนะครับ
ที่เป็นสีเขียวๆนะครับ
ครับนี่นี่คุณธินภัทรมีอยู่ในมือเลยตัวจริง
นะครับ
นะฮะจะเป็นอย่างที่คุณธินภัทรถืออยู่นะครับท่านผู้ชมดูนิดหนึ่งนะครับ
ครับ เอกสารตรงนี้นะครับถามว่ามันเป็นรายงานความปลอดภัย
ฮะฮะครับ เนี่ยฮะ
แต่เอกสารตรงนี้เนี่ยเราจะไม่เขียนนะครับตอนที่เราเห็น
ครับ ฮะ ครับ
ใช่ไหมครับ
ฮะ
มันจะเหมือนกับการลงบันทึกประจำวัน
<laughs> แล้วยิ่งแต่งชุดอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
เหมือนเลย
มันจะเหมือนผมเป็นตำรวจนะฮะเข้าไปตรวจจับผิด
<laughs> ครับ อ่าแล้วจด
ซึ่งอันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่เราต้องการให้ทุกคนมีส่วนร่วม
ปจว
อย่างที่เราเคยคุยกันคราวที่แล้วว่า
ครับ ครับ
มันต้องสุดท้ายต้องเกิดทัศนคติที่ดีนะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ยก็คือเรามานั่งบันทึกทีหลัง
ครับ
นะครับ
ครับ
อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเราไปเจอคนที่ทำผิด
ฮะ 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 ครับ
ไม่ใช่เราหยิบกระดาษแล้วจดใหญ่เลยพร้อมเอากล้องดิจิตอลมาถ่ายอีกต่างหาก
อ่า โอ้โหกล้องที่มือถืออะไรเงี้ยนะฮะ
นะครับ
อ่า
นึกภาพนะครับว่าแล้วใครอยากจะให้ความร่วมมือ
ครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องต้องทำแบบเล็กเนียนๆถ้าภาษาวัยรุ่นบอกต้องทำให้เนียนหน่อย
นะครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะฮะในในส่วนสีเขียวนะครับท่านผู้ชมกลับไปดูที่สไลด์อีกนิดหนึ่งนะครับนี่ฮะนะอันนี้อันนี้ก็คือเราชมเชยในสิ่งที่เขาปฏิบัติถูกต้องแล้ว
ครับ
นะไอ้บันทึกในสิ่งที่เขาทำถูกเนี่ยที่นั่นเราก็เก็บเอาไว้เอาไว้ไว้เป็นเขาเรียกเป็นลำดับคำชม
ครับ
นะฮะจะได้มีเรื่องมาชมได้เยอะๆ
ใช่ครับ เขาเรียกว่าในในในบริษัทเราจะเรียกว่า
นะ ฮะ
best practice นะครับก็คือเป็นการปฏิบัติที่ดี
ครับผม
เราจะเก็บไว้เป็นตัวอย่างให้ที่อื่น
ครับ ครับ
นะครับส่วนมาเรามานั่งดูแล้วสิ่งที่มันเป็น
ครับ ท่านี้ ในใน part สีแดง
สีแดงเนี่ยแหละครับ
อ่าที่ไม่ปลอดภัยเนี่ยนะครับ
ใช่ครับถ้าเราเห็นปุ๊บเราต้องหยุดบอกให้เขาหยุดทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับแต่ว่าเนียนๆนะครับ
อ่า ครับผม อ่าอันแรกนี่คือหยุดก่อนครับ
อยู่ที่น้ำเสียง
อ่า
นะครับเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องจิตวิทยาบางครั้งคำคำเดียวเนี่ยทำให้คนรู้สึกเนี่ยแตกต่างกัน
ครับ อืม อืม ฮะ อืมหยุดอ่า
นะครับหยุดกับพี่ครับ
ฮะ
อลองดูตรงนี้ก็สักนิดนึงไหมครับว่ามันเป็นยังไง
ฮะ ครับ หรือถ้าอีกอันหนึ่งอ้ายหยุดนะอย่างนี้อ่าได้ไหมครับอันนี้เขาจะเชื่อไหมครับ
อ่าอันนั้น มันคงไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ผมคงคงไม่อยากให้ปฏิบัตินะครับครับจากประสบการณ์ที่ไปเป็นประจำทุกเดือนนะฮะ
อ๋อเหรอครับอ๋อ อ๋อครับ
ครับเราคงต้องต้องต้องดูเหมือนกันนะครับหัวอกเขาอกเรานะครับในบางคนคงไม่อยากให้เกิดเรื่องพวกไม่ดี
นะ ฮะฮะ ครับ ฮะฮะ ครับอืม
นะครับแต่ว่าเขาก็คงไม่อยากให้มีความรู้สึกเหมือนถูกตักเตือนแรงๆโดยเฉพาะกระดาษควักเอามาจดบันทึกประจำวันยิ่งน่ากลัวใหญ่
อ่านะครับนะ โอ้โหอันนี้อันนี้สาหัสไปหน่อย
นะครับเราต้องเริ่มจากการให้คำแนะนำนะครับ
นะครับ อ่า ครับนะฮะดูสไลด์ต่อนะครับอันต่อมาก็
นะครับ
ชมเชยในสิ่งที่ปฏิบัติถูกต้องแล้ว
ถูกต้องครับ
อืมนะฮะอันนี้ก็คือที่คุณธินภัทรย้ำเนี่ยนะฮะ
ฮะ ครับ
ครับเอ่อ
แล้วก็ค่อยแนะนำ
ก่อน ค่อยค่อยว่าเขาอีกทีหนึ่งเอ้ยไม่ใช่ว่าเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ครับว่า ไม่ใช่ครับเขาเรียกว่าให้คำแนะนำครับ
อ่านะครับอย่างที่คุณคุณธินภัทรบอกว่าอะไรนะเอ่อคราวก่อนนี่ที่พี่ทำไว้เนี่ย
ดีมาก
โหมันดีมากเลยนะฮะมันมันระแวดระวังเลยผมไม่อยากให้พี่ทำแบบนั้นอีกทีได้ไหมอ่าอย่างนี้ใช่ไหมฮะคือคือชมก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยค่อยเตือน
ครับ ใช่ครับ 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 ใช่ถูกต้องครับอันนี้
อืมค่อยแนะค่อยแนะ
อันนี้คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับที่อยากให้ท่านผู้ฟัง
ครับ
ลองดูนะครับซึ่งมันเหมือนกับการจะตำหนิทีมงานเราเองนะครับถ้าเราตำหนิตรงๆเนี่ยแน่นอนทีมงานเราจะรู้สึก
ครับ อืม อ่า ครับ ฮะ ฮะ อืม
เสียใจนะครับแล้วก็รู้สึกเหมือนท้อแท้นะครับ
อืม ครับ ฮะฮะรู้สึก
แต่ถ้าเราพูดนะครับแบบมีเหตุผลแล้วเรา
ฮะ ฮะ ฮะ
มองเรื่องร้ายแรงเนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่พูดคุยกันได้เพราะมันยังไม่เกิดเพราะเราไปสังเกตก่อน
อืม อ่า ครับ ครับ อ่าพอเราเห็นก่อนไง
ใช่ครับ
นะครับนะฮะแต่ถ้าถ้าเปิดเสียงเสียงดังไปเลยเนี่ยอะไรวะสอนไม่จำ
ก็ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขา โอ้โห
คราวที่แล้วก็นี่พูดกี่ทีแล้วให้วางงี้ไอ้นี่ก็ถ้าจะนะ
โอ้โห อันนี้คงลำบาก
ถ้าจะมันจะยุ่งซะหน่อยนะครับ
ครับ ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นก็ก็มันมันไอ้มันเหมือนเหมือนกับต่อเนื่องกันนะครับพอชมเชยในสิ่งที่เขาทำได้ถูกต้องแล้วเราก็แนะในสิ่งที่เขาทำไม่ปลอดภัย
ครับ
นะฮะเหมือนกับว่านี่เป็นข้อเสนอข้อเสนอแนะนะครับ
ครับ
แล้วก็อันต่อมาที่ว่าสอบถามความคิดเห็นอันอันนี้คือคือยังไงฮะ
คือในกรณีที่มันอย่างอย่างหลายๆท่านนะครับเวลาเราผมไปสังเกตนะครับอย่างเช่นเอายกตัวอย่างเดิมนะครับที่ของวางตอนที่เขาทำงานเสร็จ
ฮะ อืม ครับ อ่า อืม ครับ
นะครับจริงๆแล้วมันควรต้องวางให้ถูกที่เขาก็จะถามผมบอกว่าแล้วควรจะวางตรงไหน
ครับ อ๋อ
นะฮะเขาบอกว่าที่เขาแคบมากเลยเขาไม่มีที่จะวาง
อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ่า อ่าอ่า ครับ
เราจะแนะนำว่า
อ่า
จากองค์กรการเรียนรู้นะครับประสบการณ์ของที่อื่นนะครับเราบอกว่า
ครับ ครับ อ่า
ถ้าที่มันแคบนะครับพี่
ฮะ
เรามีตะกร้าแล้วเราตอกตะกร้านี้ไว้ที่กำแพงได้ไหมครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องวางเกะกะที่พื้นเวลาคนเดินผ่านจะได้ไม่ต้องเตะ
อ่า อ่า อ่าแล้วคนจะได้ไม่เดินเตะอ๋อ ครับครับ
นะครับอันนี้เราก็เอาประสบการณ์จากที่อื่นมาแนะนำได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
คือเราอย่าไปมองว่าเขากวนเราหรือเปล่า
ฮะ ฮะหรือ
เราก็ ฮะ
ครับขอโทษครับหรือหรือในทางกลับกันก็คือว่าถ้าสมมติว่าไปเจอตรงนี้ปุ๊บเขาอาจจะแล้วพี่เงี่ยมจะให้ผมทำยังไงพี่เงี่ยมก็อาจจะบอกว่าน้องก็เอาตรงนี้เนี่ยนะขึ้นมาตอกยึดกับกำแพงไว้และไอ้ของที่น้องกองอยู่เกะกะเนี่ยน้องเอาขึ้นมาข้างบน
ใช่ครับ ใช่ครับ ไปวางเสียบหรือไปวางที่อื่นนะฮะ
อ่าหรือหรือเขาอาจจะถามกลับว่าพี่เงี่ยมครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมยกมันขึ้นมาวางไว้ตรงนี้พี่คิดว่าทำได้ไหมครับ
อ่า
อ่าคุณนิพัฒน์ก็อาจจะบอกว่าได้ไม่มีปัญหา
ได้ครับที่อื่นก็ทำมาหน่วยผลิตที่อื่นก็ทำมาครับ
อันนี้ อ่า
ที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่เสียหน้านะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่
ครับ อืมอืม ฮะ
รู้สึกยังเป็นทีมเดียวกันอยู่
อ่าเนี่ยนะฮะมันเหมือนก็ได้มีการสอบถามความเห็นกันและกันว่าถ้าอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้จะทำยังไง
ครับ ครับ ครับ
ถูกไหมครับนะฮะแล้วก็
ครับแล้วสุดท้ายนะครับเรามาดูกันที่ว่าแล้วไอ้ไอ้บันทึกที่ผมมีนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
มันมีประโยชน์ตรงไหนมันมีประโยชน์ในแง่ของการเก็บไว้สำหรับการติดตาม
ครับ ฮะ ครับผม
นะครับการติดตามไม่ใช่คือไปตรวจจับผิดแล้วก็ยังมี
อ่า
<laughs> มีการตามไปว่าเองนะครับไม่ใช่เราเอามาตรวจติดตามว่าได้รับการแก้ไขไหมเพื่อจะได้ปรับให้กลายเป็น
อ่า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  ครับ ฮะ ครับ
ตัวอย่างที่ดีสำหรับการแชร์ประสบการณ์กับที่อื่นอีก
ครับ ครับ แล้วถ้าหากว่าเขายังมีปัญหาเรื่องอื่นเราก็ได้มีโอกาสที่จะสอบถามเขาได้ด้วย
ถูกต้องครับ
ว่าคุณยังติดขัดเรื่องไหนอะไรไหมอ่ะถ้าไม่มีแล้วแหมต้องขอบคุณมากนะที่คุณให้ความร่วมมืออย่างดี
ใช่ครับ ครับหรือแม้กระทั่งในบางเรื่องเขาอาจจะขอความช่วยเหลือหรือคำปรึกษาจากเราณวันที่เราไปเราอาจจะยังตอบไม่ได้นะครับอย่างเช่นกรณีที่ผมไปตรวจเจอว่า
ฮะ ครับ ก็ได้หมด ครับ ฮะ ฮะ
พนักงานผู้รับเหมานะครับไม่ใส่รองเท้า
ครับ อืม
safety
อ๋อ
บางท่านใส่รองเท้าแตะซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดนะครับแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ฮะ ฮะ อ่าอันนี้อันนี้ ครับ
เราก็คงไม่ได้ว่าคุณทำไมไม่ใส่รองเท้านะฮะเราบอกว่าเกิดอะไรขึ้นครับพี่
อ่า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 ครับ อ่า
พี่เขาก็จะตอบว่ารองเท้ามันขาดครับ
อ่าอ่า
ผมขอเบิกไปแล้วยังไม่ได้เพราะฉะนั้นทางทีมผมก็จะมีหน้าที่ที่จะ
อ่า อ่าอ่า ไปตามเรื่องนี้อ่าว่าทำไมเขาเบิกแล้วยังไม่ได้อ่ารีบเอามาให้ซะ
ไปเร่งไปติดตามมาให้ ใช่ครับ ถูกต้องครับเราก็จะได้
อืมอ่ะ ครับ
มีของใช้ได้ตามปกติ
ครับครับแล้วก็กลับเข้าสู่ภาวะของความปลอดภัยกันอีกทีหนึ่งนะครับครับก็ยาวหน่อยครับสำหรับเบรกแรกนี้พักกันสักครู่ครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณธินภัทรต่อนะครับ
ครับผม ครับ
เพราะเรารักโลก โลกจึงรักเรา โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
ทุกคนที่ปูนอินทรีย์มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่อโลกสีเขียว ที่เราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน คอนวูดมีส่วนผสมจากวัสดุรีไซเคิลช่วยลดการตัดต้นไม้ สวยดุจไม้ธรรมชาติ เพื่อเราจะเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน
โลกน่าอยู่คู่หัวใจสีเขียว
กลับมาชม INSEE Insight กันต่อนะครับ อยู่กับคุณทินพัฒน์สุดเสงี่ยมครับ เป็น Value Added Solution Manager
ครับ
<laughs> ตำแหน่งนี้ต้องต้องต้องทับศัพท์นะครับ <laughs> Value Added Solution Manager ของ INSEE Concrete นะครับ ก็กำลังพูดคุยกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ เอส โอ ที
ครับ
นะฮะ หรือว่าการเอ่อเขาเรียกอะไรนะฮะ
สังเกตการณ์ความปลอดภัย
สังเกตการความปลอดภัย
ครับผม
นะครับ ก็ขอดูต่อเนื่องเลยกันแล้วกันนะครับเอ่อเมื่อกี้นี้พอเป็นพื้นฐานแล้วนะ เอส โอ ที คืออะไรทำยังไงนะครับ
ครับ
คราวนี้ก็จะดูกันต่อเลยนะครับว่าแล้วเราทำที่ไหนยังไงบ้าง
ใช่ครับ
นะครับนะก็จะเริ่มที่ในหน่วยผลิตเราเองก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ที่ว่าหน่วยผลิตนี่ก็คือในโรงงานของเราเองนะครับดูรูปที่มุมล่างด้าน
ครับ ฮะ ครับ